ถ้าคุณอยากรู้ว่าจริงไหม ลองมาใช้กฎแรงดึงดูดกันดูนะคะ ให้เริ่มต้นด้วยการผ่อนคลายจิตใจ และนั่งสมาธิเป็นเวลา ห้าถึงสิบ นาที เพราะว่าคุณจะต้องรู้ว่าตัวเองกำลังต้องการอะไร จากนั้นจึงส่งภาพสิ่งที่ต้องการไปยังจักรวาล เขียนความปรารถนาของตนเองลงในกระดาษ และรับรู้ถึงมัน จากนั้นจึงเขียนสิ่งต่างๆทั้งมวลที่จักรวาลเคยมอบให้แก่คุณ และที่สำคัญจงเชื่อมั่นในจักรวาล ขั้นตอนที่หนึ่ง ผ่อนคลายจิตใจนั่งสมาธิประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เพื่อกระตุ้นพลังสมองและทำจิตใจเข้าสู่ภาวะผ่อนคลาย ขั้นตอนนี้จะทำหรือไม่ก็ได้ แต่อยากแนะนำให้ลองทำ สอง ต้องแน่ใจในสิ่งที่คุณต้องการและในระหว่างที่ตัดสินใจ อย่านึกสงสัยในตัวเองเป็นอันขาด ให้จำไว้ว่าคุณกำลังส่งคำขอถึงจักรวาล ซึ่งสร้างขึ้นจากความคิดและตอบสนองต่อความคิด คุณต้องรู้ให้แน่ชัดว่าตัวเองต้องการอะไร เพราะถ้าคุณไม่ชัดเจนไม่แน่ใจ จักรวาลก็จะได้รับคลื่นความถี่ที่ไม่ชัดเจน และอาจส่งผลลัพธ์ที่คุณไม่ต้องการมาให้ คุณจึงต้องแน่ใจในตัวเองก่อนว่าสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแรงกล้านั้นคืออะไร สาม ขอจักรวาลในสิ่งที่คุณปรารถนาสร้างคำขอขึ้นมา และส่งภาพสิ่งที่ต้องการไปยังจักรวาล แล้วจักรวาลจะตอบรับคำขอนั้นเอง ให้คุณคิดว่าสิ่งนั้นกลายเป็นของคุณแล้ว ยิ่งภาพที่คิดมีรายละเอียดชัดเจนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เช่นถ้าอยากได้เครื่องเล่นเกม ให้คิดภาพตัวเองกำลังเล่นเกมด้วยเครื่องเล่นนั้น จินตนาการว่าตัวเองสามารถรับรู้ได้ถึงจอยควบคุม ว่าตัวเองกำลังนั่งเล่นเกมโปรด กำลังสัมผัสเครื่องคอนโทรล หรือถ้าคุณกำลังแอบปิ๊งใครสักคน ก็ให้จินตนาการว่าคุณกำลังเดินเคียงคู่เขา กำลังสัมผัส และคลอเคลียกับเขา กำลังอยู่กับเขา พอจะได้แนวทางกันไหมคะ สี่ เขียนความปรารถนาของคุณลงไปเริ่มต้นด้วยคำว่า ตอนนี้ฉันมีความสุขมาก และรู้สึกขอบคุณ ที่จุดๆๆ และปิดท้ายประโยค หรือย่อหน้าด้วยการบอกสิ่งที่ต้องการให้จักรวาลรับรู้ โดยการเขียนลงไปในรูปประโยคปัจจุบัน เหมือนคุณมีสิ่งนั้นอยู่ในมือแล้วตอนนี้ และพยายามหลีกเลี่ยงคำพูดเชิงลบและทุกๆวัน อ่านมันจนกว่าความปรารถนานั้นจะเป็นจริง ให้คุณหลับตาและจินตนาการถึงสิ่งที่ปรารถนาราวกับมันเกิดขึ้นแล้วณตอนนี้ และพยายามจินตนาการภาพให้ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ห้า รับรู้ถึงมัน เริ่มรับรู้ถึงความรู้สึกเมื่อได้รับสิ่งที่เฝ้าปรารถนา เสียตั้งแต่ตอนนี้ คุณต้องแสดง พูด และคิดราวกับว่าตัวเองกำลังได้มันมาจริงๆแล้ว นี่ถือเป็นขั้นตอนที่สำคัญและมีอำนาจมากที่สุดในการใช้กฎแรงดึงดูด เพราะมันเป็นขั้นตอนที่กฎของเราเริ่มทำงาน นอกจากนี้หลังจากผ่านขั้นตอนนี้ไป คุณอาจจะไม่รู้สึกต้องการสิ่งนั้นแล้วก็ได้ เพราะคุณรู้สึกราวกับว่าตัวเองมีมันอยู่แล้วในมือ ในขณะที่จักรวาลจะทำให้ความคิดและความรู้สึกนี้ปรากฏผล และคุณก็จะได้รับในสิ่งที่ต้องการ หก แสดงความขอบคุณ แสดงความรู้สึกขอบคุณ เขียนรายการทุกสิ่งทุกอย่างที่จักรวาลเคยมอบให้แก่คุณ จงขอบคุณในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว และขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่จักรวาลได้มอบให้ เพราะจักรวาลทำสิ่งต่างๆมากมายให้แก่คุณ การตอบแทนจักรวาลด้วยความรู้สึกขอบคุณ จะช่วยดลบันดาลให้จักรวาลมอบสิ่งต่างๆให้คุณมากยิ่งขึ้น และนำสิ่งดีๆ อีกมากเข้ามาในชีวิตของคุณ เช่น คุณเคยถูกใครสักคนรังแก แต่เขาหยุดระรานคุณไปแล้ว ก็ถือเป็นหนึ่งเหตุผล ให้คุณรู้สึกขอบคุณได้ หรือถ้าคุณเคยแอบปิ๊งและเขาตอบรับรักคุณ สิ่งนี้ก็ถือเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คุณขอบคุณจักรวาลได้ คุณควรขอบคุณจักรวาลสำหรับกระบวนการทั้งหมดที่เกิดขึ้นณตอนนี้ด้วยเช่นกัน เพราะการแสดงความขอบคุณเป็นการติดเทอร์โบให้จักรวาลช่วยทำตามคำขอให้เร็วยิ่งขึ้น เจ็ด จงเชื่อมั่นในจักรวาล ลองจินตนาการถึงอีกมิติซึ่งมีลักษณะคล้ายโลกจริงมากๆ แต่เป็นโลกที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนาจากใจจริงจะกลายเป็นจริงในชั่วพริบตา ลองจินตนาการว่าตัวคุณอยู่ในมิตินั้น มิติที่ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณขอจากจักรวาลจะมาหาคุณในพริบตา แต่จงอย่ามองหาสิ่งที่คุณขอ เพราะนี่แหละคือช่วงที่หลายๆคนมักจะทำพัง เพราะถ้าคุณต้องคอยสอดส่องหาสัญญาณบ่งชี้ว่าคำขอกลายเป็นจริงแล้วหรือยัง จักรวาลจะได้รับสารว่าคุณยังไม่มีสิ่งนั้น และลงเอยด้วยการดึงดูดความไม่มีมาหาคุณแทน คุณจะต้องใจเย็นเข้าไว้ อย่าหงุดหงิดโวยวาย ถ้าสิ่งต่างๆไม่เกิดขึ้นในทันที อย่าเอาแต่มองหาวิธีการสร้างสิ่งต่างๆ จงปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของจักรวาล เพราะการที่คุณเป็นกังวลแทนจักรวาล เรื่องวิธีการต่างๆนั้น มันเป็นการบอกว่าคุณขาดศรัทธา และคุณก็กำลังบอกจักรวาลว่า เขาต้องการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ ทั้งที่จักรวาลมีความรู้และพลังมากกว่ามนุษย์ชาติเป็นไหนๆ เคล็ดลับถ้าโลกแห่งความจริงตอนนี้ไม่ค่อยดีนัก ต้องพยายามอย่าคิดถึงมันมากเกินไป เพราะคนส่วนใหญ่มักจะจดจ่อแต่ความจริงในปัจจุบันจนลงเอยด้วยการดึงดูดสิ่งเดียวกันเข้ามาหาตัว ลองหันมาโฟกัสสิ่งที่คุณปรารถนาที่จะพบพานมัน เพราะมันจะได้ผลจริงๆ ฉะนั้นความรู้สึกจะเป็นตัวที่คอยกระตุ้นให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ฉะนั้นคุณต้องรู้สึกดี รู้สึกชัดเจนกับสิ่งที่คุณปรารถนา ลองนำไปใช้ ลองปฏิบัติดูนะคะ ความเชื่อเหนือธรรมชาติ โดยวิธีการใช้กฎแรงดึงดูด ใช้ได้จริงไหม?